ซิดนีย์นอนในเต็นท์เหรอลูก ฮะ ซิดนีย์ ซิดนีย์นอนตรงนี้เหรอลูก โอ้ เต็นท์สวยจัง ใครซื้อให้เนี่ย อะ ผู้ใดซื้อเต็นท์ให้ลูก โอ้ย เต็นท์อินเดียแดงด้วยนี่ ซิดนีย์จะนอนเต็นท์เหรอคืนนี้ ไม่ไปนอนกับแม่เหรอ หืม เมื่อคืนนี้นอนกับพี่ภูมิ แม่นอนคนเดียว ที่นี่นอนเต็นท์ดูดิเนี่ย โอ้ย นี่เต็นท์ซิดนีย์นะคะพี่น้องจ้า ซิดนีย์นอนเต็นท์นะคะ <laughs> ซิดนีย์นอนเต็นท์นะคะพี่น้องจ๋า หลับตามึงมึง อีหล่าสินอนในเต็นท์ติมื้อนี้ บ่ไปนอนเทิงเตียงกับแม่หวะ ฮะ ซิดนีย์ บ่ไปนอนเทิงเตียงกับแม่บ่ลูกหล่า หืม ให้แม่นอนผู้เดียวหวะ โอ้ ซิดนีย์จะนอนในเต็นท์ ดูสิเนี่ย ดูเต็นท์ซิดนีย์ที่สวยนะพี่น้อง เบิ่งเต็นท์เพิ่นพุ้น โอ้ เดี๋ยวจะพาเล่นแคมปิ้ง นอนแคมป์บ่ลูกมื้อนี้ ฮะ เอาไปแล้ว เอา สิไปไส เอาไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วพุ้น สิไปเบิ่งนกได้บัดเพิ่นน่ะ หาพี่ภูมิละ กำลังหวีผม ให้พี่ภูมิกล่อมนอนเหรอลูก โอ้ พี่ภูมิลงทุนกล่อมซิดนีย์นอน ดีลุยนอนศาลา
Ouais, toi tu baves, hein.
โอ้ย เล่มมา
<laughs>
บอกซิดนีย์นอนศาลา ดีนอนศาลา
นอนศาลา
นอนศาลาหลับตาอ้ายสิกล่อม <laughs> ซิดนีย์น้ำลายย้อยเลย <laughs> อ่อนนะซิดนีย์ ซิดนีย์อ้อนพี่ภูมิเหรอลูก โอ้ <laughs> เงยคอให้เขาเกาพุ้น นอนศาลารับตาอายสิกอมบานได้ไหมล่ะ ภูมิ
อืม
ดีลุยนอนศาลารับตาอาย
Quoi ça là?
นอนศาลาใช่หลับตา ที่นี่ รับตามึง <laughs> โคตรโคตรฮะ เลยคุณก้น
Mhm.
อืม
Mhm.
ยิ้มเด้ออมยิ้ม เออซิดนีย์อมยิ้ม ใส่เบ็ดกบเลย <laughs>